นี่มาชม TFR นะครับ ปี 95 นะครับ ดูสิรอบๆตัวรถนะพี่ นะครับสีโดยรวมประมาณ 90% นะพี่นะครับ ยังสวยๆอยู่พี่นะครับ มัน 90% นะครับมีแม็กไลเนอร์นะครับ ทรงก็ซีดีนะพี่ภายในก็โอเคนะครับภายในก็สวยอยู่ นะครับ ภายในไม่น่าเกลียดนะพี่ยังสวยๆอยู่นะครับ เบาะฟงเบาะแคปนะครับ นะพี่ ฝากระโปรงสวยหลังคาสวยสีโดยรวมตีไป 90% นะพี่ ช่วงล่างดีนะพี่คันนี้ ช่วงล่างดีครับดีแอร์เย็น มาดูเครื่องยนต์นะพี่ น้ำปกตินะครับ เครื่องดีนะพี่อันนี้ เครื่องดี เพจอยู่นะครับ เพจอยู่ครบนะครับ พี่ พวงมาลัย power นะพี่ power โรงงาน นะครับ เอาไปเข้าไร่เข้าสวนสบายเลยพี่ ภาษี69นะครับเครื่องดีแอร์เย็นนะครับพวงมาลัย power เขาส่งเขาซีดีนะครับ ไปเข้าไร่เข้าสวนสบายเลยพี่ นะครับ คันนี้นะครับเอาไปราคา 69,000 บาทนะครับเอาไปราคา 69,000 บาทนะครับดูรถจังหวัดอ่างทองเบอร์โทร 099-4127943 061-7047650 โอเคครับขอบคุณครับ